ฮันซองคิม จุนอู คิดยังไงกับการได้เป็นแรงค์เอสคนแรกของโลกคะ คุณสามารถขึ้นอันดับต้นๆของโลกได้ภายในหนึ่งปีหลังจากได้รับอันดับหนึ่งในประเทศ เป็นความจริงรึเปล่าที่คุณได้รับข้อเสนอจากองค์กรฮันเตอร์นานาชาติครับ ระดับแรงค์ของดันเจี้ยนคราวนี้มีความสูงมาก รบกวนบอกรายละเอียดของคุณก่อนไปเคลียร์ดันเจี้ยนได้รึเปล่าครับ มีคำแนะนำอะไรสำหรับฮันเตอร์รุ่นเยาว์ของคุณรึเปล่าครับ ถือเป็นการดำเนินการครั้งแรกที่ใช้เวลายาวนานขนาดนี้ แม้ว่าฉันจะไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำ แต่บริเวณหน้าดันเจี้ยนกลับเต็มไปด้วยนักข่าว มาตรฐานที่ใช้คัดฮันเตอร์ทั้ง16คนในวันนี้คืออะไรครับ ประตูสีฟ้าที่ปรากฏขึ้น คุณทราบเรื่องราวประเด็นร้อน แม้ว่าวันนี้อาจจะเป็นโอกาสสำหรับเขาที่พวกเขาจะพลาดไม่ได้ <coughs> ขอโทษครับ ตอนนี้ผมโฟกัสที่การเคลียร์ดันเจี้ยนครับ ดูจากปฏิกิริยาดูเหมือนเขาจะคาดหวังในตัวผมสินะ ดูเหมือนจะได้ประโยชน์ต่อพวกเขารายใดที่พวกเขาใช้ชื่อเสียงของฉันในสื่อ ฉันคิดว่าสามารถให้บริการพิเศษได้วันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสามารถพูดได้ก็คือ ทีมของเราคำนึงความปลอดภัยของประชากรเป็นอันดับแรกเสมอ สิ่งนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่ายังไงก็ตาม งั้นลาละครับ อย่างที่คิดเลย อันดับหนึ่งแตกต่างจริง ถึงเขาจะดูนอกคอกไปบ้าง แต่เขาก็เป็นฮันเตอร์ที่ดีที่สุดแล้ว <sighs> เพราะแบบนี้ผมถึงต้องทิ้งความประทับใจที่ดีต่อของประชาชนเอาไว้ ฮันเตอร์คิม จุนอู มีอะไรอยากจะพูดหน่อยไหมเรื่องเหตุการณ์ในการโจมตีทีมเก็บหัวดันเจี้ยน อะไรนะ เหตุการณ์ที่คุณโจมตีลูกทีมตอนที่ไปเคลียร์ดันเจี้ยน ได้ยินว่าคุณโยนเขาใส่กำแพงเลยนี่ หะ หมายความว่าไง เอาล่ะ ผมเข้าใจว่าคุณต้องแกล้งทำไม่สนใจเรื่องนี้ แต่ผมเองก็ได้ข้อมูลมาแบบแฟร์ๆเช่นกัน อ๋อ แล้วผมบังเอิญได้พบคนที่คุณทำร้ายแล้วด้วย ว้าว แต่ดูเหมือนอันดับหนึ่งของโลกนั้นยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน <laughs> คิดว่าคุณเอาชนะอายุรุ่นพ่อของคุณได้โดยอะไรเลยนี่ เฮ้ย ได้ยินหรือเปล่า ช่างเป็นข่าวลือที่น่าเสียจริงๆ ยังไงก็ขอให้เคลียร์ดันเจี้ยนในวันนี้ อันดับหนึ่งของโลก คิมจูอู